เรื่องนี้เหมือนเขาว่าเบนเตรียมจะชิ่งแล้วกับต้นสังกัดอะไรอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่าเอ่ยจะให้ละครเรื่องละอองดาวเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วแล้วก่อนที่จะไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อจริงเหรอไม่รู้สิก็แล้วแต่
<laughs> มีความคิดอย่างนี้บ้างไหม
ค่ะ เออคือจริงๆแล้วก็ตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนของของของบทด้วยอะไรด้วยนะคะคือเบนก็ยอมรับแล้วก็บอกเลยตรงๆว่าตอนนี้ก็คือดูเรื่องบทเป็นเป็นเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นละครตอนนี้แล้วก็ถ้าก็ประกาศตอนนี้เลยละกันว่าไม่รับบทแม่หรือไม่รับบทแก่อะไรทั้งสิ้นเพราะอายุยังไม่ถึงแล้วก็คิดว่ายังไม่ได้ด้วยที่จะรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีคนเสนอบทนี้มาเยอะจนเราแบบ
เออมัน
นอยหรือเปล่า
มันไม่ได้เสนอบทนี้มาเยอะหรอกค่ะแต่ว่ามันอาจจะอาจจะเป็นเพราะว่าคือ คือยังไงเดียจะพูดยังไงดีคือคืออาจจะเพราะว่าคิดว่าเราโตขึ้นแล้วอยากจะให้เล่นหรือเปล่าเพราะว่าคนในช่องก็ ก็ไม่เหลือใครแล้วมึงอะไรอย่างนี้อ่ะพูดตรงๆรุ่นเราที่จะแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็เลยบอกไว้เลยว่ายังไงก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือเป็นเพราะคนแบบว่าติดภาพเมื่อตอนสมัยเด็กๆเราเคยรับบทนี้แล้วมันปังมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ ก็ก็คงจะเป็นอย่างนั้นด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรารับมาตั้งแต่ตอนเด็กๆตอนนั้นแต่ว่าคือตอนเด็กตอนนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะจะเป็นเด็กได้จริงๆทุกคนก็รู้ว่าเราเป็นเด็กคือในในชีวิตจริงอะนะคะแต่ว่าพอตอนเนี้ยพอเราโตขึ้นเนี่ยเบนก็ขอแบบไม่ไม่รับดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเพราะว่าเราเราก็ถือว่าเราเราเลือกได้ด้วยนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอขอเลือกบทที่ดีๆให้กับเราดีกว่าเพราะว่า
วันนี้เรามีผู้ได้รับรางวัลนี้นะครับ สี่ร้อยท่านนะฮะเพราะฉะนั้น
เราก็อยู่วงการมานานเบนก็อยากจะให้
รวมถึงผู้ติดตามด้วยเนี่ยอาจจะมีที่นั่งให้กับ
ให้มันเป็นให้มันเป็นแบบในลักษณะที่คนเนี่ยจำภาพเราในสิ่งที่ที่แบบเฮ้ยเล่นละครดีจังเลย
ไม่พอ ในห้องนี้ก็ขอประทานอภัย เพราะฉะนั้นท่านใดที่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บทดีๆนี่อยู่ในช่องเดิมด้วยใช่ไหมคะเบน <laughs> หรือว่ายัง
ได้รับรางวัลนะครับเรียนเชิญเข้ามาที่ห้องได้เลยนะฮะเพราะว่าอีกครู่หนึ่งจะขอเริ่มต้นการ
ก็อยู่ในอยู่ในช่องเดิมด้วยค่ะก็ยังยังมีสัญญาอยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้จะไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มอบรางวัลเลยครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะฮะ เดินเข้ามาในห้องด้านซ้ายมือ
ได้คิดบ้างไหมเบนว่าอาจจะแบบว่า
เป็นลำดับที่หนึ่งนะครับแล้วก็
ไปลองทำอิสระดูอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้กว้างกว่าได้อะไรที่เราถูกใจกว่า
นั่งแบบตอนลึกลงไปนะ แล้วก็ ออกก็นั่ง
ถูกใจกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วก็ก็เคยคิดไว้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็เป็นมันมันเป็นเป็นแค่ความคิดอยู่เนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรว่าว่าจะไปหรือไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆดีกว่าว่าเป็นยังไงค่ะ
ไล่เรียงกันไปแบบ เพราะฉะนั้นท่านใดที่หมายเลขท้ายๆ สามสี่ร้อยเนี่ยนะฮะ จะอยู่ขวามือของห้อง ครับถ้าอยู่กลางๆร้อยสองร้อยก็อยู่กลางห้องนะครับแต่ว่าถ้าต้นๆอยู่ซ้าย
สัญญาเหลือหนึ่งปีไหมคะเบน
เออตอนเนี้ยสัญญาเดี๋ยว
มือของห้อง นะครับ แล้วก็
ขอไปดูนิดนึงเนาะเบนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
นั่งที่นั่งท่านได้เลยนะครับ หมายเลขที่หน้าอกของท่าน
น่าจะ น่าจะเนี่ยแหละไม่ไม่นานเนี่ยแหละ
จะตรงกับหมายเลขที่แปะอยู่หลังเก้าอี้ครับ
พอมีกระทู้ออกมาว่าแบบว่าเบนอาจจะชิ่งช่องเจ็ดหลายคนก็บอกว่าต้องให้ช่องเจ็ดเกาะเบนไว้ดีๆเลยเพราะว่าเบนเป็นตัวที่แบบแสดงดีมากๆเลยไม่อยากให้ไม่อยากให้ไปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ท่านหมายเลขใดตรวจสอบได้เลยนะครับแล้วก็ ดูที่พนักพิงเก้าอี้ด้านหลังนะฮะแปะหมายเลขเอาไว้แล้ว
โอ้ยก็รู้สึกดีเนาะถ้าสมมติว่ามีกระแสแบบนั้นออกมาจริงๆก็รู้สึกแบบว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แบบว่าประชาชนยัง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 ชอบในบทบาทของเราแล้วก็
เพราะฉะนั้น เชิญนั่งได้เลย ท่านท่านพร้อมจะได้เริ่มต้น ในการประกาศรางวัลได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้มีเกือบสี่ร้อยท่านตัวเลขล่าสุดนี้ไม่แน่ใจว่าทะลุสี่ร้อยแล้วหรือเปล่านะครับสำหรับผู้ได้รับรางวัล
เออยังเห็นยังเห็นถึงความสำคัญของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังคิดว่าเออ เรายังสามารถที่จะดึงเรตติ้งได้อยู่กับช่องเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะ
ผู้ใหญ่ได้เรียกเข้าไปคุยอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะเบนเรื่อง
ก็ต้องขอยินดีกับทุกท่านนะครับที่ เรียกว่าฝ่ามรสุมเศรษฐกิจ
เรื่องงานเรื่องอะไรอย่าง
เออจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการคุยกันในลักษณะเรื่องบทบาทมากกว่าค่ะก็เข้าไปคุยละค่ะแต่ว่าเข้าไปคุยในลักษณะว่าเออหนูขอบทที่ที่มันสามารถที่จะแบบว่าต่อยอดของเราได้เนาะอะไรเงี้ยเพราะเราก็คือถือว่าโตแล้วแล้วก็ทำงานกับช่องเจ็ดมานานเราก็ขออะไรที่ที่มันแบบว่าเออสามารถที่แบบว่าเป็นบทบาทที่ที่สำคัญในในละครแต่ละเรื่องแล้วทำให้คนจำในบทของเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะ เออ
อย่าง อย่างบทแม่ที่โดนเสนอมาพอเขาเสนอกับเราเรารู้สึกแบบนอยเสีย self ไหมเพราะว่าเหมือนกับว่าเอ้ย
เออ
หน้าเรา ใช่เหรอหรือว่า
อ๋อ ก็จริงๆแล้วมันไม่ได้เชิงว่าถึงเป็นแม่ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่าโตโตกว่าอายุหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยบอกโอ๊ยมันยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวรอแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าจะจะจะปฏิเสธหรืออะไรขนาดนั้น แต่ว่าขอรอให้อายุของเราอ่ะไปตามนั้นจริงๆแล้วก็ค่อยว่ากันดีกว่า เพราะว่าถือว่าแหมตอนนั้นยังมีแบบมีข่าวออกมาเลยว่าหนูยังหน้าเด็กอายุสิบห้าอยู่เลยนะเอออย่างเงี้ยก็เลยหนูมีความรู้สึกว่าอย่าพึ่งดีกว่าอย่างเงี้ยเร็วไปเร็วไปค่ะ
ไปหลายเรื่องเลย
บทแม่นี่มีประมาณกี่เรื่องที่ติดต่อเข้ามา
<chuckles> ไม่ไม่อย่าอย่าเรียกว่าบทแม่ดีกว่าค่ะ เป็นบทที่บทผู้ใหญ่เออเรียกว่าบทผู้ใหญ่ดีกว่าอย่าเรียกว่าบทแม่ดีกว่าเรียกว่าบทผู้ใหญ่ดีกว่า คือบทผู้ใหญ่ก็ก็ก็ยอมรับค่ะ ว่าปฏิเสธไปประมาณสี่เรื่องก็เยอะอยู่ ก็เยอะอยู่ค่ะ ก็ยอมรับว่าเยอะอยู่
พอเราเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่แบบนี้ท่านแบบว่าโอเคไหมกับการข้อเสนอของเราอะไร
ก็ ก็ก็โอเคค่ะ เพราะว่าเขาก็เขาก็ส่งเขาก็ส่งบทมาอีกหนึ่งเรื่อง ก็ถือว่าเป็นเป็นตัวดำเนินเรื่องแล้วก็แล้วก็พลิกบทบาทไปเลย แล้วก็เป็นร้ายหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเป็นเหมือนตัวดำเนินเรื่องในเรื่องเรื่องนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคเขายังให้ความความสำคัญอยู่
นี้แปลว่านอกจากเรื่องละอองดาวปีนี้อาจจะไม่ได้เห็นเบนกับช่องเจ็ดอีกเรื่องหนึ่งไหมเอ่ยเรื่องใหม่
อะไรเงี้ย ก็ ก็เรื่องใหม่ๆก็อาจจะได้เห็นอีกค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังกำลังตกลงกันอยู่อีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ว่าเป็นยังไง
ๆแล้ว
กลัวคนจะมองว่าเราแบบว่าเลือกเลือกเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเลือกเยอะไปหรือเปล่า
อืม คือคือจริงๆแล้วอะค่ะ คือตัวเบนเองอะก็ยอมรับนะคะว่าก็เรายังไงก็ต้องเลือกนิดนึงเพราะว่าเราก็อยู่วงการมานานแล้วเราก็อยากจะให้อะให้คนน่ะได้ได้เห็นถึงบทบาทของเราที่แบบว่าแสดงออกไปด้วยใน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 ที่แบบว่ายังไม่ได้ไม่ได้เกินกว่าอายุอะค่ะ เพราะว่าตอนที่เล่นตอนตอนเป็นแม่ตอนเด็กๆตอนนั้นนะคะก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาว่าเอาเด็กมาเล่นเป็นคนโตอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ถึงเวลานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ก็คือยืนยันว่า
ยังยืนยัน
ยังไม่ไป
อยากรับบทที่ถูกใจเท่านั้น
ใช่ค่ะก็ยังยืนยันใช่ถูกต้อง
แล้วก็ยังไม่ไปไหนด้วย
ยังไม่รับบทเป็นแม่เท่านั้นนะคะยังค่ะ ยังไม่พร้อมนะคะ
เรื่องสัญญาเรื่องสัญญากับช่องก็ยัง
เอ่อ
ยืนยัน
ยังยังยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนเนาะยังอยู่
ยังไม่อิสระนะ
ยังค่ะ เดี๋ยวรอดูไปก่อนดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงยังตอบตอนนี้ไม่ได้ดีกว่าเนาะ
มีเข้ามาทาบทามแอบแอบมีเข้ามาทาบทามบ้างไหม
เออ ก็มีบ้างค่ะ ก็มีบ้างที่เขาแบบว่าเข้าเข้ามาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีก็ยอมรับว่ามีค่ะ
เอาพูดถึงบ้านนิดนึง
อืม ค่ะ
ยืดเยื้อยังไม่เสร็จเลย
โอ้ยืดเยื้อยืดเยื้อมากเลยอ่ะบ้านอ่ะบ้านเหนื่อยมากอ่ะหนูเหนื่อยมากเลยตอนนี้แต่ว่ายังไงก็ของานนะมีงานอะไรก็เข้าเอาเข้ามาแล้วกันคือตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการตกแต่งอยู่อะค่ะแล้วก็ก็ยืดเยื้อจริงๆเพราะว่าเหมือนกับอันนู้นอันนี้ไม่ได้อันนั้นอันนี้อะไรเนี่ยค่ะยืดเยื้อจริงๆค่ะ
เลยเวลาที่เราตั้งตั้งเป้าไว้เยอะไหม
ตั้งเป้าเยอะเหมือนกันค่ะเพราะจริงๆแล้วก็คิดว่าน่าจะเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่เสร็จเลยปีนี้ก็ยังไม่เสร็จหนูก็คิดว่าเออไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวหาเงินไปเรื่อยๆแล้วกันค่อยๆมันบานค่ะมัน
มันบาน มันบานปลายไป
งบบานไปเยอะไหม
บานบาน
หลักล้านเลยไหมคะถึง
อุ้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็ก็มันก็บานปลายแหละมันก็บานปลายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามจะแบบว่าไม่ให้เกินล้านแหละเกินล้านไปกว่านี้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวหัวล้านก่อน
ต้องเข้มงวดกับผู้รับเหมาเยอะ
ใช่ค่ะต้องเข้มงวดกับผู้รับเหมาเยอะแล้วช่วงนี้เราก็ทำงานแบบว่าเหมือนทำธุรกิจอะไรแบบนี้ด้วยมันก็เลยยากด้วยค่ะตอนนี้ที่จะมาคุมด้วยตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวกลัวไหมเรื่องเรื่องผู้รับเหมาว่าเพื่อนๆดาราหลายคนก็จะโดนเรื่องเนี้ยโดนโกงโดนแบบ
อ๋อ
โดนหลอกโดนแบบ
ล่าช้าโดนอะไรเงี้ยโดนหลอก
อ๋อโดนหลอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆหนูก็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 ดูดูอย่างอย่างอย่างถี่ถ้วนแล้วนะมันไม่น่าจะมีอะไรเนาะน่าจะไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คิดในทางที่ดีไว้ก่อน
โดนเชงอะไรเงี้ย
และระยะเวลามันเท่าไหร่แล้วคะพี่เบนที่แบบยังไม่เสร็จ
ระยะเวลาเท่าไหร่ที่ยังไม่เสร็จเหรอคะก็ประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วมึงที่ซื้อบ้านหลังนั้นมาคือบ้านมันเสร็จแล้วโครงบ้านนะคะแต่ว่าแต่ตกแต่งเนี่ยยังไม่ได้ตกแต่งแบบแบบเต็มที่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยรอหาเงินอยู่อืม